สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ MooSanamReturn ก็ได้นำเหรียญ ที่เกิดจากการผลิต ครับ ว่า มีอะไรบ้าง เอาเหรียญแรกเลยดีกว่า เหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญปีห้าหนึ่ง อันนี้เหรียญนี้เกิดจากการปั๊มปั๊มแตก นะฮะ นี่เกิดจากการปั๊มแตก อีกเหรียญหนึ่งก็เหมือนกัน อันนี้ก็เกิดจากการปั๊มแตกเหมือนกัน ถามว่า ก็คงไม่ได้หายากเย็นอะไรหรอกครับ แต่ก็ก็ไม่ได้เจอง่ายๆเหมือนกันนะเลยเห็นแปลกดีก็เลยเก็บๆเอาไว้ ไว้ดู ต่อไปก็มาดูเหรียญเหรียญเอาเหรียญแตกเหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่าแตกลายงา อันนี้ก็เกิดจาก เนื้อโลหะนะเนื้อเนื้อเนื้อที่มีการผสมที่ ในความคิดของผมนะ อาจจะเกิดจากการที่ว่าผสม แล้ว ไม่ไม่ไม่ ไม่พอดีอ่ะ นะครับพอถึงเวลา อายุนานเข้าอะไรเข้าก็ไปเจอลงไปในน้ำคำมั่งเจอลงไปใน โดนน้ำโดน พวกสารมั่งอะไรมั่งเนี้ยก็เหรียญก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ก็ยิ่งเสื่อมเร็ว อันนี้ก็ คงไม่ได้เกิดจากการผลิตอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดจากการผลิตอย่างนี้ก็คง ไม่ผ่านจาก การตรวจอ่ะ ที่เราเรียกว่า คิว ซี อะไรประเภทนี้ อันนี้น่าจะใช้เวลานานอ่ะถึงได้ เป็นสภาพแบบเนี้ย เพราะว่าใช้ไปนานๆปั๊บก็เริ่มเสื่อมโลหะก็เริ่ม การผสมเขา ไม่ดีอ่ะมันก็เลยเริ่มเสื่อม ต่อไปเรามาดู เนื้อเกินบ้างอ่ะ กี่เหรียญแตกมาแล้วมาดูเนื้อเกิน อ่าอันนี้เนื้อเกินเห็นไหมเนี่ยมันจะมีอยู่หน่อย บางคนก็ว่าเป็นเหรียญลงเหรียญเรืออะไรประเภทนี้ อันนี้เกิดจากการผลิตนะ ผมมั่นใจว่าเกิดจากการผลิต แล้วน่าจะเกิดจากแม่พิมพ์ เนี่ย ผมว่าน่าจะเกิดจากจากจากแม่พิมพ์ ไม่ได้เกิดจากการ มีเศษโลหะมีเศษอะไรที่ว่าปั๊มแล้ว แล้วหล่นลงไป จึง ทำให้เกิดเป็น เศษเนื้อกงเนื้อเกิน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้เกิดจากปั๊มเกิดจากแม่พิมพ์ที่เกิดจากพิมพ์เรียกว่าพิมพ์แตกอ่ะ เนี่ยพอพอปั๊มไปมากๆปั๊มมากเข้าก็จะแตก อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมเป็นนี่เพราะว่า ถามถามผมว่าเอาแล้วรู้ได้ไงวะ คุณมีข้อพิสูจน์อะไรอะว่า เกิดจาก แม่พิมพ์ ผมก็จะมาพิสูจน์ให้ ผู้ชมดูนะครับว่า ผมมั่นใจได้ไงว่า เหรียญที่ มีเนื้อเกินออกมาเนี่ยเกิดจากการผลิตแล้วเกิดจาก บล็อก เกิดจากพิมพ์แตก เรามาดูสองเหรียญนี้นะครับ สองเหรียญเนี่ยเป็นปีเดียวกัน เห็นไหมเป็นปีเดียวกันเลยปีสี่เก้า นะ อ่าแล้วดูดูด้านหน้า ถ้าเราดูสังเกตดูด้านหน้าเนี่ยบางทีเราก็จะมองไม่เห็นอะไรมากมายหรอกแต่ที่เราดูด้านด้านด้านพระ เส้นพระเกศาเส้นผมเนี่ย ถ้าสองถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันจะมีเนื้อที่เกินที่มันเหมือนกัน แต่ที่นี่มันก็ยังไม่ชัดเนาะอันนี้ลองมาดูด้านหลังดีกว่า อ่ะคุณดูรอยนะ เนี่ย รอยที่แตกเนี่ยไอ้รอยที่เป็นเนื้อเกินออกมาคุณดูดิ เหมือนกันทุกอย่างเห็นไหม เนี่ย เหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วตรงนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันไอ้ตรงนี้ก็มีเหมือนกันเห็นป่ะ เนี่ย เหมือนกันทุกอย่าง ผมถึงมั่นใจว่ามันไม่มีทางหรอกที่จะเป็นเศษเนื้อเศษเนื้อของโลหะที่หลุดออกมาแล้วก็มีการปั๊มกระแทกซ้ำลงไปเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้น่าจะเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์ที่เริ่มจะมีการแตกพอปั๊มมากๆมากๆมาเป็นล้านเหรียญเนี่ยก็เริ่มแตกพอเริ่มแตกนี่ก็ปั๊มออกมา เนี่ยเลยเหมือนกันเลยเห็นไหมแล้วปีพศเดียวกันด้วย อ้าว ยังยังยังไม่มั่นใจไหมอ้าวเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญอีกชุดหนึ่ง ผมถึงมั่นใจว่าไม่ได้เกิดจาก คนทำ อันนี้เกิดจากการผลิตอย่างแน่นอน อ้าวดูสองเหรียญนี้ เห็นไหมอ้าวคุณดูนะ เห็นไหมว่ามันเหมือนกันทุกอย่างเลย เนี่ยรอยเหมือนกันอยู่ในตำแหน่งนี่ตำแหน่งนี้อันนี้ก็อยู่ในตำแหน่งนี้เห็นไหมนี่ขีดอันนี้อันนี้ปลายนี้แล้วขีดนี้ถามว่า ถ้ามันไม่ใช่บล็อกเดียวกันที่ การแม่พิมพ์ที่เป็นแตกเหมือนกันเนี่ยถามว่าแล้วมันจะเหมือนกันไหมแล้วปีพศเดียวกันด้วยนะเห็นไหม อ่า ก็แสดงว่าเหรียญสองเหรียญเนี่ยต้องออกมาไล่เลี่ยกัน เนี่ยคุณดูดิเห็นป่ะเนี่ยลักษณะของเห็นไหม เนี่ยลักษณะของเนี่ยการแตกการเกินการ เหมือนกันทุกอย่าง เห็นไหม ดูสิเนี่ยอันนี้มีติ่งนิดๆอันนี้ก็มีติ่งนิดๆหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมถึงมั่นใจว่า เหรียญเนี่ย ที่มีเนื้อเกินพวกเนี้ยที่เรามีกันอยู่เนี่ย ที่บางคนก็มีเยอะมีอะไรอย่างอันนั้นน่ะเกิดจากการผลิตแน่นอน ไม่ได้เกิดจากคนทำ นะซึ่งมันไม่ อ่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะไม่ใช่เหรียญไอ้พวกประเภทแบบอันน่ะ เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายคือเอาความจริงเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอันนี้เกิดจากการผลิตแน่นอน ถามว่าหายากไหม ก็หาไม่ยากครับ แต่ถามว่าเก็บไว้ดีกว่าดีผมว่าดีนะ แล้วว่า เก็บไว้มันก็แปลกดีอ่ะ อ้าว จบจากเหรียญสิบทีนี้ก็มาดูเหรียญเกินแบบนี้มั่ง เหรียญเกินที่ที่ผมจะให้ดูมันก็อาจจะเป็นลักษณะเรียกว่า อ่าก็เรียกว่าเหรียญไงถ้าผมผมจะเรียกผมก็เรียกว่า เหรียญ เหรียญซ้อนอ่ะนะปั๊มปั๊มซ้อนเนี่ยปั๊มซ้อนมากกว่าเห็นไหม นี่ ดู เป็นเหรียญปั๊มซ้อนเห็นไหม อืมลงไปเห็นไหมเห็นไหมว่านี่ เนี่ยด้านหน้าเนี่ยปั๊มซ้อน อืม นี่เขาเรียกเหรียญปั๊มซ้อน ถามว่าหายากไหมก็ก็หาไม่ยากนะแต่ แต่ถามว่า ก็หาไม่ง่ายอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากปีสามแปดอ่ะ บางบางเหรียญนะซ้อนเต็มเลยนะ เนี่ยบางเหรียญเนี่ย บางเหรียญที่ผมเห็นนะ ซ้อนตั้งแต่นี่นะ นี่ซ้อนนี่ซ้อนนี่ซ้อนรอบองค์เลยนะ เนี่ยซ้อนรอบเลยนะ อันนี้ยังไม่ซ้อนรอบอ่ะ เห็นไหม อ้าว ไม่ชัดใช่ไหมเห็นยัง นี่ไม่ชัดใช่ไหมอ่ะ ไม่ชัด ไฟอาจจะจ้าไปหน่อย เห็นไหม เนี่ย อืม ยังยังไม่พอ อันนี้เหรียญสามเก้า อันนี้สวยมากไม่ต้องตีกล้องกันนะ ปีสามเก้า เรามาดูอันนี้ ปีสามแปด นี่ก็ซ้อน เห็นไหม ซ้อนสวยนี่ซ้อนสวยมากเลยอ่ะอันนี้ซ้อนเกือบเต็มอ่ะ นี่ เหรียญนี้ซ้อนเกือบเต็มนี่ด้านล่างเห็นไหม นี่ด้านเกสอะนี่เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมซ้อนเกือบเต็ม ถามว่าเหรียญนี้เหรียญเหรียญแบบนี้หายากไหมมันก็หาไม่ยากนะผมก็เห็นแต่ก็ไม่ได้หาง่ายๆหรอกครับ มันไม่หาหาไม่ง่าย ก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญพศสองห้าสี่เก้า ผมเรียกว่าเป็นเหรียญท้าวแสนปม ที่เรียกเพราะอะไรเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยแล้วก็พศสองห้าสี่เก้าเนี่ย จะมีเป็น เนื้อเกินขึ้นมา เห็นไหมครับเห็นว่าจะเป็นเนื้อเกิน ก็แปลกดีไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็สุดท้ายนี้ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะ หาเนาะ หากันดู ก็คงไม่ยากหรอก หา เพื่อความสนุกอะความเพลิดเพลินดีกว่าอยู่เปล่าๆ ใช่ไหมครับ เราก็ หากันไป สนุกกับมันไป ดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ทำในสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่า มีความสุขอยู่กับกับเหรียญชอบหาเหรียญก็หากันไปนั่งส่องกันไป นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกและเพื่อนๆที่รับชมคลิป ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ ก็สวัสดีครับ